สบายดีครับคุณส้มดีมากสบายดีท่านผู้ส้มมือนกันสบายมากครับสร้างไอรูข้าคือเก่านะมวันนี้อันข้าสิมาบริจาคเออเป็นของกินให้ให้กองล้อนในก็ให้ให้พวกอ้าวมันดิไม่เบาที่แหละให้กองร้อนแล้วก็ให้เพจที่ว่าอีสังเนาะเห็ดเบียกอยู่กับคนติดโควิดนะแต่ว่าเขาบริจาคลงเพราะมีคนออกมาเอาเพาะมีแต่ เอามาสูงแต่ละจุดแต่ละจุดมันมีสามจุดนี่ก็คือหนาหูมอเย้าสีน้ไตาลเลย นี่ถ้าขัถ่ายยนรดเนาะแต่ว่าถ้าสิบุตริสทรงให้อันคือเทียบติดโดยกงเนาะนี่คนอมเอาอพอบิก๊กนี่เป็นพอบิก๊กกแบบใหญ่อีตาถ่ายยนรดกินขนมถ้า ชวยเขาก็ได้ตอนนี้ก็มาหอนจุดที่2จุดลักเจแต่ว่าสอไม่หลูดเก็บอลด่ลงมีแต่เอือย่เอื้อดีแล้วก็เจปูกเอือปูกลงเอาสิถ่า ขานี่เลยนี่มิแต่คนเสียงเลยแทน่แม่ตแมเอมเฟียสนี่มสการสิยเจีงีเลยเพราะว่าข้าบนนี้พอริกแม่อมเฟียสแล้กพอีปาดีปาดีมีของกินสามสิบสุดอามสามสิบสุดอยนี่แล้วก็มีไพ่อีแล้วก็ ไายอีกนะครับแม่แม่เลืเล่อ,อน,นละจ้ะอุตเต้ีชาวยเชนนีโอ๊ยโทรศัพท์สิตุ๊กนี่เป็นโฮมอะแทวอ่ะนี่เป็นบลอลที่เขามาก,กวดจุดรักเจสนี่ พอวิกพอวิกเงอบไปเลยวูนนี้มาสามจุดจุดทำอิฐก็คือจุดทำอิฐก็คือจุดอยู่บนหนาหูกนาหมอจุดที่สองเป็นจุดรักเจ็ดและจุดที่สามเป็นจุดหนาหูกเยนมปปอปลายปาก์เซแล้วเล้วข้าสิบไปอีกจุดที่สามน ไปจุดที่สามแล้วก็ไปจุดที่สี่มีแต่สามจุดแต่เดินนำยูลังกันนี่น ตอนนี้ก็หอดจุดที่สามเลยจุดวอ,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 อไปแล้วไปจุดที่สีข้าไปจุดที่สี่ลแล้วเราก็ไปจุดที่หา้ายูนีคุณวัไล่เป็นไง้าก็บด้ล่งคือเก้าสองไมรู้ห้ากระถายรถขึเก้าเนอะพรว่าถือซอยเข้าบอได่นะแต่อากาศก็หอนฮี่ให้แต่พอบิกลุ่งกับปดอยสองคน ียมบาอป,ปักสซอันนั้นทูส่ายใจน้อยเดียวปีแต่พอปีคนนึ่งเผื่อบริการเสียวเวลาอันนี้<อ>ตาสิออ่หหสาหมาาหเงเพลงนะหอมเพยังหอมผีาพหอมสุกโซนานาหน้อมผีแพงอ้ายนะโ่โซฟาหนนาน,านาอายเป็นผู้เบา มือเศร้าแน่นอนสิสุดจะอ้ายบอบอปีดักเงินเท่าานาตาก,กับปได้เหรอถ้านางนัดจริงใจสิบอกอีเม่ไปสู่ขาอ,อย่าให้เธออายใจใจมีงกันสิผ่ดมากข้อขอฟันโดนใคเจาเล้อ เอกยงนกกดงามแต่อยู่ค่ะข้างน้ดูแรงตักน้ากัะเพิ่นหนึ่งเขาก็สวยเพิ่นเฮ็ดกินก็สวยเพิ่นบาตังกี่ฆาดเฮ็ดเป็นทุกจักธุงานธุสัรเฮ็ดเป็นทุกจักกลางเว็นกลางคืนเพิ่น เป็นตัวมือเท้าแนหนอนสิสันจ้าอี๋เบอรมีดอกเงินท้องนาตากระป๋าได้หรอโอ้พอแหลมออนะกับกินหนาเนี่แม่แกะสบายดีมือนี้ก็เป็นมือที่สองยาวสิไปไปใส่บรจจาไปเอาไปบริจาคเอาเครื่องไปให้อันกองร้อนอยู่แต่ละจุดคือเก่าต่อจากเมื่อวานนี้หมวกมอนิตานิตาก็ไปนะแต่ว่านิตาบริจาค บรบรลงแต่รถพอบอริร่องนยนสวย้เขาตอนนี้กำลังไปม,มือน,นีไม่อีกล่ะข้าสเบลน้ำสัง่งสั่งน้ำชาไข่มูกไว้ตอนนี้มาเอานา้ำเอาจวงเนาะสั่งไหวมั่อวอนีสองร้อยครับผถังสองร้อยเออ สังสองลอยสองลอยจบกม่สิ้นสุอไปเลยวะเลยข้าวนี้ซื้อไปไหนยี่นุ่นนี้ก็สังน้ำเปสองวันทั้งชมดกก็มีข้าวนั

เอาอยางข่อจะเอาหนาซีบัวซีบัวโอซี่บัวโอ้ยไปไหยเดี๋ยวแม่ค้นกันเด้อโอ้ยเห็นเองใช่ไหมอ๋อหิจ่าเนี่ยรวมลายซีบัวต้องเร่งมือทั้งสองเพราะว่ามันจะเพีนก่อน เอาเอาเอาอุ้ยจมลายเว้ยไม่ได้จมเอ้อคนยังบบเล่ตัวนี้ 好。

ตอนนี้ก็มาหอดจุดที่สองับม,ม,มาใส่กัเนเลยห้สิบสอง,สองมาอีกที่ไหนบอสหา้า,หา,า้องสองอุ้ยไปหา้าหอดิไปนะนี่แต่ บิดไปนี่เป็นจุดมืปลายปากเซท,ที่ม,มาเมื่อวานนี้จุดที่สองอตอนนี้ก็มาหอดจุดอันที่สามสสามีรากเย็ดเลย่ว่าบวดลงไปแม่ก็มีตาไปลงไปมีนก็พอบิดลงไปป๊บแม่เอ็เฟียด มือนี้มาแต่มือนี้มาแต่พอวิแม่เอมเฟียดผรีเอวเีนคลิปหนึ่งกันแล้วเพียงต้ำนีเนาะฝากกดติดตามซ้ำให้ด้วยถ้าใก็ไลค์ก็แชร์ก็ซักขอบคุณด้วยบายบายบ๊ายบาย